ตามล่าหาเดียโก้มาราโดน่า107นะครับโอ้โหลิ้นพันหมดเลยในกิจกรรม Code Neon นะฮะวันนี้บอกเลยว่าต้องได้ใครสักคนลุย อันนี้เป็นแบบว่าไต่แรงมานะฮะสามารถกดได้เลยนะ ไปอันแรกไม่รีรอแสงนะมาแล้วมาแล้ว ใคร โอ้โห SP ใครวะ วูบวกอเมอร์ โอเคมาคนต่อไปนะครับ อันนี้เรากดอะไรได้ต่อเนี่ยเฮ้ยยังมีต่อว่ะนี่ขายไม่ได้นะครับมาลุย ไป มาแล้ว เฮ้ยโครเอเชียเหรอ SP ใครวะ คามาริช โอเคลุยต่อนะฮะบางลีกผมว่าอาจจะจำชื่อไม่ได้นะแล้วก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ โอเคลุย ไป มาแล้ว มาแล้ว ญี่ปุ่น CM เฮ้ยฮีโร่ นากาตะโอ้โหเอาว่ะเท่าไหร่เนี่ยกี่พัน โอ้1,300โคตรตึง <laughs> พอได้พอได้ พอได้ลุ้น หลังๆพอได้แล้ว โอเคมาได้อีกอันหนึ่ง101 ถึง 107ลุยดิ ไป ฝรั่งเศส CM ปารีส ซอยเอมมารีอะไรหรือเปล่าวะเออใช่จริงด้วย103โอ้โห กี่พันเนี่ยกี่พัน M โอ้149โอเคมา 10,000 ลุย ไป เยอรมัน CB ฮะ ฮุมเมลเหรอไม่ใช่ แอนโทน ต่อไปเราจะมาเปิดแพ็คที่แบบว่าใช้เพชรเลยนะฮะมา 3,000 เพชรก่อนเลยเพชรกับ FC Point นะไปไปไปรัวๆรัวๆจัดไปดิ ขายไม่ได้ไป มาแล้วทุกคนมาแล้วเว้ย เนเธอร์แลนด์เหรอฮอลแลนด์ LB อาแจก ฮาโต wonderkid เลยนะครับอันนี้ใน Football Manager 800ก็พอได้อยู่เอาไว้ย่อย โอเค มาราโดน่ามาสักทีเหอะมอก็ได้อะ เอาอะไรต่อดีนะ ลังเลนะครับเอา 7,500 ดีไหม 7,500 เพชรโอเค 7,500 แล้วกัน ไปลุย มอมาก็ได้ โอ้ย 21M ได้อยู่ฮะแค่นี้เลยเหรอ อย่างเงิบอ่ะ โอ้ เพชรไม่พอว่ะอาจจะต้องใช้ FC Point FC Point ก็ได้มา ไป ลุย ฮะ ไม่วอล์กเลยอ่ะโอ้โห99โคตรเกลือ ใครต่อดีเนี่ยนี่แล้วกัน 1,000 ไป มา104ขึ้นไป105ก็ได้มาแล้วเฮ้ย PSV บุกเกยโก โอเคไม่เป็นไรนะครับ โอเคไป มาแล้วทุกคน เขาคือเฮ้ยญี่ปุ่น LOM มิโตมะโอ้โหเฮ้ยแต่มิโตมะร่างนี้มีวิ่งแบบวิ่ง speed นะมีสายฟ้านะเว้ยวิ่งไว ไม่แน่อาจจะเก็บไว้เล่นแต่ ผมใช้ไตโอดิ LM อ่ะ โอเคต่อไปเป็น ใครดีวะ เอาเป็น สวิงซังสวิงซัง นี่ละกัน500มาเรากดไปได้2รอบนะครับ มาลุย ขายไม่ได้มา แล้ว เบลเยียม RW โดกูไม่มาฮะ เอ็งใครวะเนี่ย โอ้โห บากาโยโก้แม่งได้2ร่างเลยได้ทั้งฮาโลวีนแล้วก็อันนี้นะฮะ อย่าเจอกันอีกเลยน้องชาย ไปลุย โอเคมาอันนี้แหละลุ้น ไปดิ เอ็งอีกแล้วเหรอ ตัวนี้แล้วกัน 1,000 มา2รอบไป ไปดิ เฮ้ยไม่วอล์กนี่คือเกินไปเปล่า1,000 FC point เลยนะเว้ย อีกรอบหนึ่งมามาราโดน่าวอล์กมาแน่นอน What โอเค 2,500 เพชรได้อยู่สัก2รอบ ปึ๊บ ไปขายไม่ได้ มา อังกฤษ CB เฮ้ยโมแล้ว อีกรอบแล้วกัน โอเคมาเรามาแลกเปลี่ยนบ้างเอาตัวที่แบบว่าได้มาไม่ใช่โอ้ไอตัวที่ขายได้นี่เราน่าจะเอาไว้ขายนะครับโอเคมาปึ๊บ ตัวนี้แล้วก็ บากายโยโก้แล้วกันมึงไปสักตัวดีไหมเนี่ยมี2ตัวนักพี่เสียดายน้องไม่รักหรอกไม่เก็บไว้เล่นอยู่แล้วครับไป ลุย มา รอบนี้แหละไม่มาราโดน่าก็มองนั่นแหละ ลุยมาครับ สกอตแลนด์ โอ้โห พีมัด ฮาเด โอเคมา ต่อไปนะครับ 1,500 มาเราลองกดนะ ลองกดแบบนี้บ้างเผื่อได้นะครับเรากดได้2รอบมาแล้ว อังกฤษ CB เฮ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้นั่นไงว่าแล้วโอ้โห ฝรั่งเศส CM ไซเมอรี่โอเคอันนี้เอาไว้ย่อยนะ103ได้อยู่ได้ประมาณ30 point นะ สรุปเลยนะครับว่าคลิปนี้นะสำหรับผมเองนะครับ ดูทรงแล้วแม่งเกลือว่ะใครคิดว่าผมเกลือหรือไม่เกลือก็คอมเมนต์มาได้บ้างคอมเมนต์ไม่ใช่มาคอมเมนต์มาได้บ้างคอมเมนต์มาเลย แล้วใครที่ได้มาราโดน่าแล้วเนี่ยลองคอมเมนต์มาด้านล่างแล้วก็รีวิวให้ผมด้วยคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับแม่งโคตรเกลือ